ทีนี้ไปที่จังหวัดยะลานะครับ โดยทางมูลนิธิแม่กอเหนียว ฉือเสียงตึงอัญเชิญองค์ พระจำลองออกแห่รอบเมืองยะลานะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กราบไหว้บูชาเสริมสิริมงคลตลอดทั้งปีครับ วันนี้นะครับโดยทางมูลนิธิแม่กอเหนียวยะลา ฉือเสียงตึงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้จัดงานประเพณีสมโภชแห่พระลุยไฟ ประจำปี 2568 พิธีเปิดประตูศาลอัญเชิญองค์พระจำลองภายในศาลเจ้า ประทับบนเกี้ยวหามพระออกแห่รอบเมืองยะลา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล นำขบวนโดยมโหรีจีนคณะโลโก้ มูลนิธิกอเหนียวจังหวัดยะลา คณะสิงโตศิษย์เอกท้าวมหาพรหมกรุงเทพ ร่วมในขบวนแห่รอบเมืองด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็มีพี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลา และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยมีการอัญเชิญพระจำลองภายในศาลเจ้าประธานลงประทับเกี้ยว บรรดาศิษยานุศิษย์เจ้าแม่กอเหนียวลิ้มกอเหนียว แห่เกี้ยวองค์พระจำลอง6เกี้ยว ออกจากภายในศาลเจ้า ทั้งองค์ไตโจซือเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว และองค์พระจำลองอื่นๆ พร้อมทั้งมีการจุดประทัดเพื่อนำองค์พระออกแห่เล่นประทัดบริเวณหน้าศาลเจ้าครับ
สำหรับงานประเพณีสมโภชแห่พระลุยไฟจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี มูลนิธิแม่กอเหนียวยะลา ฉือเซียงตึง ได้เริ่มจัดเป็นปีแรกนะคะ ในปีพุทธศักราช 2495 จนถึงปัจจุบันในปี 2568 เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมประเพณี และให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ได้กราบไหว้สักการะเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว เสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็ง มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิต ตลอดจนปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากบ้านเมือง และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดยะลา โดยปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 ภายหลังจากการเปิดศาลเจ้าอัญเชิญองค์พระจำลองทุกองค์ประทับเกี้ยวออกแห่รอบเมืองยะลาเสร็จสิ้นแล้ว จะมีพิธีลุยไฟ เพื่อให้สิ่งเลวร้ายไปกับเปลวไฟในเวลา 18:30 น.ณ ศาลเจ้าแม่กอเหนียวยะลาค่ะ